เผย
ครับ
ที่พวก พวกนี้มีแต่ความเป็นปอกหลอกลวงซึ่งกันและกัน ม- มนุษย์ที่สมัยนี้ก็บูชาวัตถุไง บูชาทรัพย์สินเงินทอง
ครับ
ปอกลอกกันซะส่วนใหญ่ ที่ดีๆก็มีแต่มีน้อย
แต่แต่ผมไม่กล้าใช้คำรุนแรงอย่างนั้นแต่ผมมามองว่า
ไม่ต้องใช้ไม่ไม่
เราเรามาเรียนแบบแพทย์เฉพาะทางอ่ะพี่เหมือนกับเขาหมอผ่าตัดหัวใจอ่ะถ้าให้มันไปทำคลอดมันทำได้ไหม มันก็ทำไม่ได้ แล้วแพทย์หัวใจเองนั่นแหละ ถ้าลูกเมียตัวเองผ่าเนี่ยกล้าผ่าไหมล่ะ <laughs> ผ่าแล้วตาย <laughs> จะทำยังไงเงี้ยผมผมว่ามาคิดกลับว่าเฮ้ย ตอนเนี้ย สมมติเมื่อถูกหลอกว่าให้ไปเรียนเฉพาะทาง สมมุติว่า เรียนด้านการเมือง ไอ้ พอดีผมไปอ่านหลักสูตร ไอ้ รัฐศาสตร์เขาให้แค่ศิลปศาสตร์บัณฑิต ไอ้ผมเนี่ยชำนาญเรื่องวาดรูปชำนาญเรื่องแกะสลักอะไรเงี้ยนะแกะไม้ เอ้า แล้วมันให้รู้แค่นี้เองเหรอเป็นศิลปะแค่นี้เองแสดงว่า เองเอาไปใช้ไม่ได้นะเอง รับราชการเองยังจะต้องไปสอบแข่งใหม่เลย <laughs> รู้จริงหรือเปล่า <laughs> ให้เป็นเหมือนกับวาดรูปได้อะแค่นั้น สวยไม่สวยนี่บอกไม่ได้ ว่าเป็นนักวาดรูปอะไรเงี้ยเป็นนักรัฐศาสตร์เนี่ย เพราะนั้นใครบอกว่าเป็นนักการเมืองอาชีพเนี่ย คุณชวนเคยมันจะสมัครเป็น เป็น เป็นพี่เขยผม พี่สาวผมก็มาขอแต่งงานพี่สาวผมพี่สาวผมไม่แต่ง เพราะว่าตกลงกันไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันจะไม่มีลูกพี่สาวผม เพราะเตี่ยผมตั้งนามตระกูลศรีนุดมเลยอ่ะ ฉะนั้นพี่สาวผมก็อ้าวเรามีศีลเนี่ย เราก็ ไม่ควรจะมีลูกอะไรเงี้ยนะเพราะเดี๋ยว เขาดูแลผมไม่ได้ อะไรเงี้ย เขาก็มีมีความคิดไม่อยากมีลูก ก็เลยไม่ได้แต่งงานกันเพราะคุณชวนอยากจะมีลูก แล้วเขาก็ดีก็เขามาเคยประกาศว่าเขาเป็นนักการเมืองอาชีพผมยังโอ้ ถุยน้ำลายใส่ถุยน้ำลายลงพื้นแต่ไม่ได้ต่อหน้าเขานะ ไอ้ห่ามันจะเป็นนักการเมืองอาชีพยังไงถ้าไม่ถูกเลือกอ่ะ ก็ชิบหายทั้งนั้นใช่ไหม
แต่แต่เขาแต่แต่
ไม่มีเงินไปจนตอนแก่
แต่เขาก็ได้เป็นทุกสมัยนี่
<laughs> ไม่เราพี่หมายถึงว่าเขาพูดออกมาเนี่ยว่านักการเมืองอาชีพมันไม่จริงไงใครลองมามีอาชีพนักการเมืองแล้วไม่ถูกเลือกทุกครั้งอ่ะ จบเลย
แต่เขาถูกเลือกทุกครั้งนะ เขาเก่งนะ
เข้าใจแต่ว่า มันมันเป็นไปไม่ได้ไงอาจารย์ว่าจะเป็นนักการเมืองอาชีพเนี่ยมันมันต้องเหมือนกับพี่พี่จะเป็นหมอดูพี่ก็ต้องทายแม่นพอควรตลอดชีวิตอ่ะ บางช่วงของชีวิตถ้าพี่ทายไม่แม่นเนี่ยใครก็ไม่มาดูไม่ยอมเสียสองร้อย <laughs> หรือไม่ยอมเสียเป็นหมื่น หรือเก้าเก้าเก้า คือผมโชคดีที่หัวไม่ดีก็เลยอ่านหนังสือเยอะหน่อยแล้วอยู่โรงเรียนประจำด้วยข้าวก็ไม่ต้องหุง เสื้อก็ไม่ต้องรีด มีมีถุงเท้านั่นแหละถุงเท้ากับกางเกงในนั่นเองที่ซักเองนอกนั้นไม่ต้องเลย <laughs> ก็ผมถึงชอบพี่หลายเรื่องแล้วช่วงนี้จะต้องทำอะไรไหมพี่เดี๋ยวผมมากวนเวลาพี่
ก็ตอนนี้ยังคุยได้
ครับ
เพราะว่า
ขอบคุณมาก
ห้องน้ำยังไม่ว่าง ก็เลยยังคุยได้อยู่
<laughs> อ๋อพี่พี่เดินไปเข้าห้องน้ำเองได้
ได้
ปกติ ก็ดีเพราะเพราะพี่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะใครๆก็มาแซวแซวพี่อยู่ข้างๆโทรศัพท์อยู่เรื่อย <laughs> ทั้งลูกทั้งเมียเนี่ยครอบครัวอย่างนี้หายากพี่
ก็ ก็ต้องเป็นคนว่าง่ายอะ ทุกอย่างก็จะดี
ครับครับ
ก็ผมก็ไม่ใช่ดีอย่างงี้มาตลอดหรอก
ถูกต้องครับพี่
ผมก็ ผมก็ค่อยขัดเกลาตัวเองด้วยธรรมะอะไรที่ ที่ทำให้ เกิดสันติสุขในทั้งตัวเองครอบครัวและผู้อื่นได้ก็ทำไป
ครับ เราเราโชคดีมากที่ได้พุทธศาสนา ไอ้มหาลัยเคมบริดจ์มันไอ้มหาลัยอะไรนะ
ที่จริง ที่จริงก็อยู่ที่การปฏิบัติ
อ๋อฮาร์วาร์ด
อยู่ที่การ อ่า รู้ รู้จักการพิจารณาตนนะ ประกอบกัน
ครับ
ถ้าฟังแล้วฟังเฉยๆไม่เอามาพิจารณาตน ก็ไม่ได้ ก็ ไม่มีค่า
ครับ
เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ธรรมะคือการมองตัวเองออก บอกตัวเองถูกนั่นแหละ
ธรรมะคืออะไรนะพี่บอกบอกตนเองใช่ไหม
มอง มองตัวเองให้เห็นน่ะ มองให้เห็นตัวเอง มองให้เห็น แก่นแท้นิสัย ความดีของตน ความ ดีของตน ความเลวของตน สิ่งใดที่ควรจะปรับปรุงตัวเองนั่นแหละ มองให้เห็น ให้ยอมรับ สิ่งที่ผู้ อื่นตำหนิติเตียนให้ได้
เนี่ยวันหลังพี่พี่มาชวนช่วยกัน สรุปเอาข้อมูลไว้ไปฝากไว้ที่ออสหน่อยละกัน เพราะพี่ก็ส่งข้อมูลได้เยอะเก่ง
โอ้ย ก็ฝาก ก็ฝากที่ท่านนี่แหละ
เพราะผมซื้อคอมเพราะผมซื้อคอมพิวเตอร์ครับเวลาพันหนึ่ง เดิมเขาตั้งไว้สองพันผมพอบอกว่าอาธรรมะเขายอมเลย พันหนึ่งก็พันหนึ่งยังไม่ได้โอนตังไปให้เขาเลย
อืม
เพราะว่าเขาเป็นศูนย์ซ่อมคอมพิวเตอร์อยู่ อยู่ใกล้ๆโรงไฟฟ้าบางปะกงเนี่ย
อืม อืม
เพราะว่าพี่พี่ผ่านงานมาเยอะแล้วสมองพี่ก็ดีผมเสียดายว่า โลกนี้มันมันขาดการบันทึกอะ เราไม่เจริญเพราะว่า ห้องสมุดของฝรั่งเศสอะมียี่สิบล้านเล่มเลยพี่
อืม
จากการที่มันเปิดเปิดประเทศอะใครฝ่ายซ้ายก็ไม่เป็นไรอยู่ฝรั่งเศสได้ ใครอะไรนักคิดนักเขียนแล้วไปอยู่ นักวาดรูปนักอะไรไปอยู่ปารีสกันเยอะแยะหมดคุณจะมีซักมีเซ็กก็เสรี
ที่ ที่ที่ที่
คุณจะเอาไงก็ได้
ที่ทีแรกผม
ฝรั่งเศสอะมันยอมหมดนะ
ผม ที่ ที่ ที่ผมฟังท่านจอมยุทธเนี่ย ผมก็อยากไปอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่ผมเปลี่ยนใจแล้วอะ เพราะผมไม่มีตังค่าเครื่องบินเลยไม่ไปไง
<laughs> ไม่เป็นไรพี่พี่อยู่เมืองไทยเนี่ยเลยเพราะผมไม่ค่อยชอบไอ้ฝรั่งเศสมันมันมายึดเกาะที่ตราดเงี้ยมายึดลาวคือเขมรหาอะไรไม่รู้มัน
เออก็ก็
มั่วไปหมด
ก็เขามีอำนาจ เขาใช้อำนาจ ให้เป็นประโยชน์ไง
มันมันมันผิดกับตอนที่พระเจ้าหลุย ที่อะไรโกษาปานบุกไปฝรั่งเศสสมัยอยุธยา อันนั้นมันก็ต้อนรับเราดีแต่ไอ้หาคนรุ่นหลังๆนี่มัน ไอ้ระบบโลกที่มันพี่พี่ก็มองกับผมตรงว่ามนุษย์เราตอนนี้มันมันบ้าไป ไอ้เหี้ยอย่างอังกฤษเงี้ยนะ
ไม่ได้งก งกอะ งกตะแปะ
ครับ
งกจะเอาเงินอย่าง
ไม่จะไป
อย่างเดียว
มันมันถือนั่นนะขนาดมันจะทำอะไรรู้ไหมพี่ ไอ้เกาะแก่งในแม่น้ำโขงมันกะทะลวง <laughs> ทะลวงไส้เต็มที่เลย <laughs> มันกะจะทำให้เรือรบเข้าไปได้ถึงนู่นเลยถึงลาวเลย
ให้มันทำสำเร็จไหมล่ะ
มันกะระเบิดแก่งเลยนะนะสมัยนู้นสมัยเป็นร้อยร้อยปีมาแล้วนะ
อ๋อ ช่างเขาเถอะ เก็บมาคิดทำให้รกสมอง
เพราะนั้นมันเป็นชาติที่น่ากลัวคุกขี้ไก่มาสร้างไว้เมืองจันทร์ผมยังเคยไปดู <laughs> ผมยังเคยผ่านเฉียดเฉียด
ไม่ ทุกทุกอย่างทุกอย่างมันก็ผ่านมาแล้ว
แต่ไม่เคยเข้าไปดู
ผ่านมาแล้ว
ไม่ใช่อะพี่ผมถือว่ามัน มันในในในจิตอะ
โอ๊ย
หรือว่าเยอรมันเนี้ย ฆ่ายิวไปได้ไงตั้งหกล้าน มันไม่ใช่เฉพาะฮิตเลอร์คนเดียวคิดอะ ไอ้คนที่มัน เป็นอะไรอะ เป็นกระโถนท้องพระโรงอะรับอาสามาทำ มันทำได้ได้ยังไง
โอเคโอเคท่าน
โอ้โหเด็กเด็กฆ่าหมด
โอเค
มีเว้นเด็กเว้นนิดหน่อยมันก็เลยประวัติศาสตร์ก็เลย ยังพอรู้เรื่อง ก็หนีหนีไปบราซิลกันเยอะเลยยิว
โอเคครับ เดี๋ยว สาย ๆ เราคุยกันใหม่นะครับ
ได้ครับพี่เขา
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ